อัปเดต Android One UI 3 แล้วใช้ Samsung Notes ไม่ได้นะคะ เรามีวิธีแก้นะคะ ใครที่เจอปัญหานี้นะคะ วิธีแก้ง่ายๆนะคะ เราไปที่ Play Store นะคะ ไปที่ Play Store นะคะไปค้นหานี้นะคะ Samsung Notes นะคะ ตรงนี้ค่ะ มันจะขึ้นว่าอัปเดตนะคะ กดอัปเดตเข้าไปนะคะ อัปเดต Samsung Notes นะคะ พออัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนก็สามารถไปเปิด Samsung Notes ได้แล้วนะคะ ออกจากตรงนี้นะคะ ไปที่ Samsung Notes ของเรานะคะ เปิด Samsung Notes ขึ้นมา เปิด Samsung Notes นะคะ เนี่ยค่ะ จากเดิมที่มันเด้งเด้งออกไม่ได้เนี่ย แล้วมันจะขึ้นมานะคะ ทีนี้มันจะมีบางอัน ถ้าพอเราอัปเดตแล้วนะคะ เราเปิดเข้าไป เปิดครั้งแรกเนี่ยมันจะถามนะคะ ให้เราแปลงนะคะ แปลงนะคะ เรา นี่นะคะ เราจิ้มแปลงนะคะ คลิกแปลงนะคะ จะขึ้นตรงนี้เนี่ยก็คือถ้าเราแปลงเนี่ยนะคะเขาจะบอกว่าบันทึกจะนี้จะเปิดไม่ได้ใน Samsung Notes เวอร์ชันเก่ากว่า นั่นก็คือหมายถึงว่ามันเปิดได้เฉพาะเวอร์ชันใหม่เท่านั้นเนาะ แต่ถ้าเราไม่แปลงเราก็ไม่สามารถจะใช้โน้ตได้เลย ก็คือบังคับให้เราต้องแปลงนะคะ ก็กดแปลงไปนะคะ กดแปลงไปเราถึงจะใช้งานโน้ตได้ ถ้าเรายกเลิกอย่างนี้นะคะ เราแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะ มันจะให้เราแปลงตลอด แล้วก็ต้องแปลง ในครั้งแรกของแต่ละบันทึกนะคะ เนี่ยค่ะ พอแปลงเสร็จอย่างเงี้ยเราถึงจะสามารถมาจัดการเพิ่มเติม พิมพ์ข้อความอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปได้นะคะ จะเห็นว่าส่วนฟังก์ชันของโน้ตนะคะ ก็จะมีรายละเอียดเยอะขึ้นนะคะ อย่างเช่นสามารถแทรกรูปได้หลายๆรูป โดยการกดครั้งเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ใครที่มีปัญหานี้ก็ลองไปใช้ดูทำอย่างที่บอกนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ